สวัสดีพี่น้องป้องปาย ไปวัดมา ไปทำบุญมาจ้ะเพื่อน ดูป้าได้อะไรมา ไปทำบุญ นี่ หมากลิ้นไหม้พี่น้อง ลิ้นฟ้าค่ะ ลิ้นฟ้านะคะ นี่ค่ะ ไข่มดแดงสดๆ ไข่มด ไข่มด อันนี้ 15 ดอลลาร์นะคะ อันนี้ 15 ดอลลาร์ ต่อไปค่ะ นี่ ผักชี บ้านป้าไม่งามค่ะ ปีนี้แบบว่าไม่ค่อยได้รดน้ำอะค่ะ ดูสิ ต้นอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ดูสิ โอ้ หอมหึ่ง หอมกรุบ หอมกรุบ ได้ผักไอ้กวางตุ้งมากำนึง นี่ค่ะ อันนี้ เขาขายยังไงนะ อันนี้ 5 ดอลลาร์ 5 ดอลลาร์ ได้เยอะอยู่ค่ะ 5 ดอลลาร์ นี่ใบแมงลักค่ะเพื่อน สามถุง 5 ดอลมั้ง ใช่ไหม แล้วก็ผักแขยงค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เล็กๆ จะมาแกงหน่อไม้ มีชะอมด้วยค่ะ ชะอมสดค่ะ อันเนี้ย น่าจะสามถุง 5 ดอลมั้งคะ สามถุง 5 ดอล นี่ค่ะ ผักใบแมงลัก หอมมากเลยใบแมงลัก เอามาไว้ใส่แกงใส่อ่อม ชะอมก็หอมหอม ป้าจะไปใส่ตู้เย็นตู้ข้างนอกไว้นะคะ ดูดิ ผักเนี่ย น่ากินมากเลย อ่อนมากเลยค่ะเพื่อนดู อวบๆ เลยค่ะ อ่อนๆ เลย ใส่ตู้เย็นตู้นอกไว้นะ บ่สะออนอย่างเนาะ สะออนผักอันนี้นะพี่น้องเลย ผักชีนี่นะ ผักชีลาวค่ะ ผลึกอีหลีนี่ ผลึกต้นใหญ่มาก ป้ามากลับมาก่อนนะ ป้าฝนตกอะค่ะ มันหนาว แล้วก็ปวดหัวด้วย ก็เลยกลับมาก่อน ไม่ได้อยู่ช่วยซ้ำ ไปยืนช่วยขายทิเก็ตอยู่แป๊บเดียวเอง ก็พอดีลูกแห่นะคะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะเพื่อนๆ ลงรูปให้ดู เพราะว่าลูกชายเป็นคนถือป้ายค่ะ ช่วยวัด ถือป้ายวัด แล้วก็เขาแห่ไอ้นางสงกรานต์นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาหมากลิ้นไหม้เนาะ กินกับก้อยพี่น้องที่แซ่บ ได้ปลาหลดด้วยนะ ปลาหลดแห้งเลยค่ะ 12 ดอลลาร์ ปลากินไปแล้วมันก็เลยเหลือแค่นี้ ปลาหิวข้าวปลากินไปแล้วค่ะ ก็มีบีฟเทอร์กี้เนื้อแดดเดียว ที่บ้านก็มีแต่ว่าพอดีหิวข้าว อันนี้ก็ 12 ดอลลาร์ แล้วก็กินส้มตำไปครกหนึ่ง ว่าจะซื้อก้อยอยู่แต่อิ่มอะ แล้วกินไม่ไหวคนเดียวมันเยอะอะค่ะ ก้อยก็ 15 ดอลลาร์ แต่มันเยอะเยอะ เขาขายกันประมาณนั้น ปลาหลดนะคะ นี่ปลาหลดทอด เดี๋ยวนะแกะให้เบิ่งนะคะ อุ้ยตายแตก น่ะ เสียง <laughs> เสียง นี่ ปลาหลดทอด ปลาอะไรคะ ปลาหลดว่าเป็นปลาหลด ปลาหลดอุบลเขาบอก มีตัวเล็กตัวน้อยด้วย กรอบค่ะ <laughs> กรอบเชียว อร่อย กินเป็นไหม ชุดไปวัดดิฉัน <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยน ถอดเครื่องแล้ว โอ้ ต้องกินกับข้าวเหนียวอ่ะเพื่อน ข้าวเหนียวที่บ้าน เมื่อเช้านี้นึ่งไว้แล้ว กินกับปลาหลด เข้ากันดี ข้าวเหนียวกับปลาหลดพี่น้อง แซ่บๆ เรื่องห่าง ไข่มดแดงทำอะไรกินดี แกงหน่อไม้ ต้องไปซื้อหน่อไม้ เขาก็มีหน่อไม้ แต่ว่าปาเคยซื้อมาแล้วมันไม่อร่อย ปาไปซื้อหน่อไม้ไอ้กระป๋องดีกว่ามาทำ หรือว่าหน่อไม้สดที่ตลาดเอเชียมีขาย อร่อย ครับ เดี๋ยวจะลงรูปงานให้ดูนะ สนุกค่ะ ไปแล้ว ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว เดี๋ยวหาลงรูปก่อน วันนี้ยังไม่ลงสักคลิปเลย ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้